เอาเอาเป็นว่ารุ่น สี่จุดห้า แล้วกันผมจำไม่ได้นะครับว่า เอ็กซ์ สี่จุดห้า หรือว่า สี่จุดห้า เอ็กซ์ นะครับของศูนย์หัวตัวใหญ่พอใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเค วิธีการกด calibrate นะครับ วิธีการกด calibrate ของตัวนี้ เราต้องกด stop กับ speed บวกนะ stop กับ speed บวกแช่ไว้เลย โอเค เสร็จปุ๊บ หน้าจอก็จะพาเรามานี่ อี เอ็น เก้า นะครับ อี เอ็น เก้า จริงๆเนี่ยมันใช้วิธีการเดียวกันกับของจอห์นสันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันออกมาเพื่อที่จะแข่งขัน เขาประกาศตัวว่าจะแข่งขันกับจอห์นสันโดยตรงในจีนนะครับ โอเค ก็พอมาหน้านี้นะครับ อี เอ็น เก้า นะครับ เราก็กด start ตอนนี้มันจะพาเรามาเช็คเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ เก้า ซี สาม เก้า ซี สาม เนี่ย ตรงนี้จะบอกที่ สี่สิบสอง นะครับ ผมไม่รู้ความหมายนะครับ ผมไม่ได้รู้ความหมายนะครับ แต่ว่าเราจะ calibrate แล้วก็กดสตาร์ทไปเรื่อยๆ C เอ่อ เก้า ซี ห้า ตัวนี้บอก ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ซี หก นะครับ บอก เจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็มาต่อก็เป็น ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง เป็น ห้าสิบหก เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รู้ความหมาย ไม่ได้เปิดคู่มือลึกขนาดนั้น เพราะว่าโดยปกติโรงงานเนี่ยจะไม่ได้บอกคู่มือลึกขนาดนี้มาให้เรานะครับ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็น speed เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตำแหน่งอื่นไม่มีอะไรนะครับ speed เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ อันนี้ speed สูงสุดอยู่ที่ สิบหก นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นความชันนะครับ ดูซิว่ามีตำแหน่งไหนหรือเปล่า ตัวนี้เป็นความชันนะครับ ศูนย์จุดห้า อันนี้ความชันสูงสุดนะครับ สิบหก โอเค ทีนี้มันมาแสดงที่ incline ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็น สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กดสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ กดสตาร์ทไปเรื่อยๆ โอเค พอกดสตาร์ทไปเสร็จปุ๊บ แสดงว่าตัวนี้แสดงว่าวงจรมีปัญหาอยู่นะครับ อ่า เมื่อกี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่า อี จี หรือว่า อี เก้า นะ พอเราทำการเข้ามาเซตหรือตั้งค่าเนี่ย เราก็จะเห็น error ต่างๆนะครับ ว่าตัวนี้ error อะไรนะครับ มีปัญหาอะไร จุดไหนอย่างไรนะครับ อี เก้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับคนที่ซื้อเครื่องรุ่นนี้มานะครับ คู่มือน่าจะมีบอกนะครับว่า อี เก้า เนี่ยต้องเช็คอะไรนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอ ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดคู่มือ แล้วก็มาอ่ามาตัดต่อวิดีโอให้ เพื่อที่จะชี้แจงตัวนี้ว่า อี เก้า อี จี อ่ะ ต้องบอกกันเลยว่าวงจรเสียนะครับ อี จี นะ อี จี วงจรเสีย แต่ อี เก้า เนี่ยผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นความชันนะครับ โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอ่อถ้า ตัวอะไหล่มีปัญหานะครับ เราไม่สามารถ calibrate อัตโนมัติได้นะครับ เราไม่สามารถ calibrate อัตโนมัติได้ เพราะฉะนั้น กรณีลูกค้าที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะ calibrate อะไหล่ทุกตัว เราจะเช็คดูว่าอะไหล่ตัวไหนเสียก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ ก็ อ่ะตอนนี้ก็กดอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ผม reset ดูว่ามันจะกลับมาฟ้องหรือเปล่านะครับ อี เก้า นะครับ อี เก้า ไหม โอเค